ผมทีบ็อกนะครับวันนี้ ผมมีอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับ จากค่าย DTAC นะครับวันนี้ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการรอช้าๆนะครับ ผมจะมาบอกรหัสอินเทอร์เน็ต DTAC เลยนะครับผม ให้น้องๆกดไปที่นี่นะครับผมกดไปที่เบอร์โทรนะครับ แล้วก็กดดอกจัน 104 แล้วก็ดอกจัน 8 8 เอ้ย ดอกจัน 850 แล้วก็กดสี่เหลี่ยม 50 แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ เน็ตนี้นะครับจะเป็นเน็ต 4G นะครับ ระยะการใช้งานอยู่ที่ 30 วันนะครับ เน็ตเต็ม speed นะครับ โอเคครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์ของผมเนี่ยใช้ซิม TrueMove อยู่นะครับ ผมก็ไม่สามารถกดใช้งานได้นะครับ ผมเนี่ยอยากจะให้น้องๆนะครับ ลองสมัครดูนะครับ ว่าได้ไหมนะครับ ถ้าสมมติว่าได้นะครับ ให้น้องๆกดบอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีวันนี้ก็มีหนึ่งรหัสเท่านั้นแหละครับ สวัสดีครับผม ฝากช่องด้วยนะครับทีบ็อกนะครับ